สนับสนุนโดย
เครื่องยนต์ ควายทอง นิสสัน อัลเมร่า
กำลังมาที่โรงพยาบาลเนี่ยมีคนมาบริจาคโลหิตให้เป็นร้อยๆรู้เลยว่าเลือด ที่ชาวบ้านให้กับเราเพื่อจะให้มีชีวิตอยู่ต่อทำงานเพราะฉะนั้นแน่นอนนะไม่ทรยศประชาชนแน่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแตกประเด็นวันนี้นะครับยังเป็นเรื่องราวของข้าราชการไทยใจสีขาว 22 ท่านต้นแบบนะครับที่ทำงานมุ่งมั่นปฏิบัติอย่างเต็มหน้าที่ครับและที่สำคัญทุกคนไม่ทุจริตคอร์รัปชันและดำเนินชีวิตยึดถือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับตำรวจกระดูกเหล็กครับปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเสียสละเลือดเนื้อกายใจเพื่อเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับเขาคือพลตำรวจตรีนพดลเผือกโสมนปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 นะครับท่านรองบอกกับเรานะครับว่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับท่านทำงานอย่างเต็มที่เพราะว่ามีวันนี้จากประชาชนระลึกอยู่เสมอว่าเลือดที่อยู่ในร่างกายขณะนี้เป็นของประชาชนและจะไม่ทรยศต่อประชาชนนะครับพลตำรวจตรีนพดลเผือกโสมนอย่างที่เราทราบกันดีนะครับการทำงานในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยงครับแต่ท่านนพดลก็ไม่เคยที่จะย่อท้อนะครับมุ่งมั่นทำงานแล้วก็เสียสละและไม่คิดที่จะย้ายออกจากพื้นที่และไม่เกรงกลัวกับสิ่งใดทั้งปวงไปติดตามชีวิตของพลตำรวจตรีนพดลเผือกโสมนกันครับ
เครื่องแบบตำรวจสีเขียวที่ใช้สวมใส่ปฏิบัติงานเมื่อครั้งพลตำรวจตรีนพดลเผือกโสมน ดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสยศพันตำรวจเอก ซึ่งเป็นวันที่พลตำรวจตรีนพดลเหยียบกับระเบิดขณะเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ในอำเภอระแงะ ถูกนำมาตั้งไว้ในห้องทำงาน แม้ว่าวันนี้พลตำรวจตรีนพดลจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 แล้วก็ตาม สภาพกางเกงโดยเฉพาะขาซ้ายขาดรุ่งริ่งจากแรงสะเก็ดระเบิดเช่นเดียวกับแขนข้างซ้ายของเสื้อ ผลจากแรงระเบิดพลตำรวจตรีนพดลสูญเสียขาข้างซ้ายตั้งแต่ใต้เข่าลงไป และมือข้างซ้ายใช้การไม่ได้ แม้จะผ่านมากว่า 5 ปีแล้วเครื่องแบบชุดนี้พลตำรวจตรีนพดลยังคงเก็บไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงภาระหน้าที่ของการเป็นตำรวจเพื่อประชาชน 18 เมษายน 2550 พลตำรวจตรีนพดลถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังเหยียบกับระเบิดที่กลุ่มก่อความไม่สงบ นำไปกระจายวางไว้ 12 จุดในพื้นที่อำเภอตากใบและอำเภอเมืองนราธิวาสพันตำรวจเอกนพดลยศในขณะนั้นเข้าตรวจสอบบริเวณเสาไฟฟ้าแรงสูงก่อนพลาดไปเหยียบกับระเบิดอีกลูกที่วางเป็นกับดักความรู้สึกครั้งสุดท้ายของพลตำรวจตรีนพดล คือลูกน้องที่มาทำงานด้วยมีใครได้รับบาดเจ็บหรือไม่
ก็ตอนช่วงเหยียบกับระเบิดก็รู้แล้วว่าเหยียบกับระเบิดนะ ก็ปึ้มเลยเสียงดังก็ตัวตีลังกาถอยหลังนะ เขาบอกโอ้โดนระเบิดแล้วในใจก็คิดถึงเดชะพระบารมีปกเกล้าก็จะห้อยเหรียญในหลวง แล้วก็ล้มลงไป นิ่งลูกน้องก็ตะโกนว่ารองถูกระเบิด บางคนก็บอกรองตายไปแล้วนะเพราะว่า ลูกน้องบอกว่าตัวใหญ่เหลือตัวนิดเดียวนอนกองอยู่ ผมก็พอรวบรวมสติได้ก็บอกว่าให้เอาไปโรงพยาบาลนะ ลูกน้องบอกยังไม่ตายก็รีบมาพลิก ยกก็ถามมีใครเป็นอะไรไหม เขาบอกไม่มีใคร คนอื่นนิดหน่อยไม่เป็นไรมีรองหนักก็พาไปโรงพยาบาล
การทำหน้าที่ของพลตำรวจตรีนพดลในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ภารกิจหลักคือบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชน อีกด้านหนึ่งคืองานมวลชนสัมพันธ์เพื่อดึงชาวบ้านมาเป็นแนวร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐเขาจึงตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มก่อความไม่สงบเนื่องจากการทำงานแบบเข้าใจและเข้าถึงชาวบ้านจนทำให้ชาวบ้านเกิดความเชื่อใจเจ้าหน้าที่รัฐในระดับหนึ่ง 26 เมษายน 2546 พันตำรวจเอกนพดลเมื่อครั้งที่เขาดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสภ.ระแงะจังหวัดนราธิวาสเขาเคยถูกรุมตีจนสลบ ขณะเข้าไปช่วยเหลือตำรวจพลร่ม2นายที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นโจรนินจา ที่บ้านมะนางกือเปาะตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส
ช่วงนั้นก็ มันมีสถานการณ์โจรนินจาแล้วก็ตำรวจพลล่มไปอยู่ในวงล้อมเขา ก็ไปเจรจาแล้วก็คิดว่าชาวบ้านยังเป็นคนของเราเยอะก็เข้าไปช่วยเจรจาจนกระทั่ง ก็ให้ตัวพลล่มออกมานะที่ถูกล้อมอยู่ก็ออกมาระหว่างนั้นเองก็มีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบก็แทรกตัวเข้ามาแล้วก็ทำร้าย ร่างกายทั้งพลล่มผมเข้าไปช่วยก็โดน ชาวบ้านดึงผมออกมาอีกผมก็ ออกมาได้คนเดียวไม่มีใครไปช่วยพลล่มเลยผมก็ไม่ได้เหมือนกัน วิ่งกลับไปเพื่อจะไปช่วยพลล่มอีกครั้งคราวนี้ก็โดนทั้งไม้ทั้ง หิน จนกระทั่งถูกกระถางทุบสลบ พลล่มก็ถูกคนร้ายเอามีดแทงเสียชีวิตผมถูกลากออกมาจากพื้นที่เกิดเหตุซะก่อนโดยชาวบ้าน
ชีวิตการรับราชการของพลตำรวจตรีนพดลเผือกโสมน แม้ต้องประสบเหตุการณ์ที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดมาแล้วถึง2ครั้ง ต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลมานานนับปี แต่ก็ไม่เคยทำให้เขาย่อท้อต่อการปฏิบัติหน้าที่ เพราะเขาเลือกแล้วที่จะมาเป็นตำรวจ
ตำรวจที่มาข้างๆบอกว่าวันที่ กำลังมาที่โรงพยาบาลเนี่ยมีคนมาบริจาคโลหิตให้เป็นร้อยๆ 200-300 คน เพราะฉะนั้นโอ้โห รู้เลยว่าเลือดที่ชาวบ้านให้เนี่ยให้กับเราเพื่อจะให้มีชีวิตอยู่ต่อทำงานเพราะฉะนั้นแน่นอนนั้น ไม่ทรยศประชาชนแน่เป็นเลือดของชาวบ้าน จึงได้มุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูร่างกายแล้วกลับมาทำงานต่อ หมอวางแผนไว้ว่าน่าจะสักปีครึ่งแต่ไม่ถึงปีก็ออกมาทำงานเลย แล้วก็ตั้งวันที่8 เมษายน 51 เป็นต้นมาจนถึงวันนี้ทำงานไม่หยุดเลยไม่หยุดเลย
จนถึงทุกวันนี้
ไม่หยุด ไม่มีพักไม่มีป่วยไม่มี
จุดสีดำที่ปรากฏที่แขนนี้คือเศษดินปืนที่ยังคงฝังอยู่ เช่นเดียวกับที่ขา และแม้ว่าวันนี้มือข้างซ้ายจะใช้การไม่ได้ขาซ้ายต้องใส่ขาเทียม เขายังคงมุ่งมั่นทำงานต่อไปพลตำรวจตรีนพดลเผือกโสมนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 บอกกับทีมข่าวแตกประเด็นว่า ชีวิตนี้สละได้เพื่อชาติเหมือนกับบรรพบุรุษที่เคยเอาเลือดทาแผ่นดินเพื่อรักษาประเทศเอาไว้กฤษยูโซถ่ายภาพปัญญานางกระโทกรายงาน
นี่แหละครับชีวิตที่เสียสละของพลตำรวจตรีนพดลเผือกโสมนนะครับก่อนหน้านี้นะครับท่านก็เป็นข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีมาโดยตลอดนะครับและก็ได้รับรางวัลมามากมายในปีพ.ศ. 2550 ครับพลตำรวจตรีนพดลเผือกโสมนก็ได้รับรางวัลพันท้ายนรสิงห์นะครับซึ่งเป็นรางวัลที่ทางมูลนิธิส่งเสริมเอกลักษณ์ของชาติครับได้เป็นผู้มอบให้กับผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริตเสียสละรักษาระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดมีความรับผิดชอบกล้าหาญไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและเสียสละประโยชน์ส่วนตนในปีเดียวกันนะครับท่านยังได้รับรางวัลคนดีศรีสงขลารางวัลมหาดเพชรของมหาวิทยาลัย มหาดใหญ่และทางสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทยก็ได้มอบรางวัลเชิดชูเกียรติสาขาต้นแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ให้กับพลตำรวจตรีนพดลเผือกโสมนด้วยครับและล่าสุดในปีนี้นะครับท่านก็ได้รับรางวัลข้าราชการไทยใจสีขาวจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติถือว่าเป็นหนึ่งในตัวแทนของข้าราชการครับที่พิสูจน์การทำงานให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เห็นจนนำมาสู่การสร้างทัศนคติเป็นมิตรร่วมมือทำงานประหนึ่งเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับอย่างที่คุณผู้ชมทราบครับท่านผ่านนาทีแห่งความตายมาแล้ว2ครั้งแต่ว่าเพราะความรักใคร่ของพี่น้องชาวไทยพุทธมุสลิมก็ช่วยต่อลมหายใจให้กับท่านตำรวจกระดูกเหล็กท่านนี้บอกกับเราครับว่าความผูกพันครับพี่น้องในพื้นที่เดือดร้อนอีกเยอะเราโดนแค่นี้คุณลองไปดูแววตาของพี่น้องในพื้นที่สิเราต้องช่วยกันอย่างน้อยผมทำอะไรไม่ได้ก็จะไปช่วยเติมกำลังใจให้ความเห็นอกเห็นใจเวลามีการมีงานก็ไปช่วยกันมันเป็นความผูกพันเหมือนพี่น้องเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันทั้งพุทธมุสลิม เมื่อมีความรักเราก็ต้องรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับและมีช่วงหนึ่งนะครับที่ทางพลตำรวจตรีนพดลก็บอกกับเราด้วยถือเป็นปรัชญาที่ท่านใช้ในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับนั่นก็คือถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่สมบูรณ์ แต่ไม่กังวลว่าจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานคิดอยู่อย่างเดียวว่าต้องทำงานตอบแทนประชาชนนะครับอย่างที่เห็นในสกู๊ปเมื่อสักครู่นี้ครับท่านพลตำรวจตรีนพดลเผือกโสมนนั้นเสียขาไปหนึ่งข้างแขนก็ใช้การไม่ได้ทั้งร่างกายผ่านการผ่าตัดและดามเหล็กนะครับแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคครับท่านยังคงยึดมั่นและบอกกับเราว่าจะตั้งใจพัฒนามวลชนและก็ทำงานในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปและเขาคือข้าราชการไทยใจสีขาวของเราในวันนี้กลับมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้กับแตกประเด็นนะครับสวัสดีครับ